สภาพคือสภาพคือโอเคเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกันอีกคันนึงค่ะ สำหรับโกเบศูนย์สี่ห้านะคะ มาเจอช้างเผือกในป่าอีกแล้วค่ะ ลึกมากเลยอยู่ในป่ายาง นู่นป่ายางป่าไผ่นู่น รถสวยๆค่ะนี่คันนี้สภาพยังดีๆอยู่เลย
นี่แต่ถ้าเรา
ใครที่สนใจกำลังจ้องดูนะคะ
รถดีๆ
นี่คันนี้สภาพดีเลย
ไม่
คันนี้ยังไม่เปิดราคานะคะ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อน มาดูสภาพกันเลยค่ะเนี่ยคันนี้ สภาพดีมากค่ะ ควันไม่ค่อยดำนะ จ้า
ครับผมเรียกของไฟก็ยังเต้นซุ่มบ่าเต้นกัน ก็เที่ยอะไรไหม มันนอนอยู่นี่แต่
เฝ้าบ่อเลย
โอ้ กองไฟกองไฟ แล้วมาแล้วมากันเต้นซุลูกาบาลูกันเนี่ย
ก็มาหัวเดือนี่
สายโหดครับ
โอ้
เสียงนิ่มแต่ว่า
ควันก็บ่ค่อยมีนะ
เอาพี่เลี้ยงเดี๋ยวว่ารถคันนี้ไหมถอยอีก โอ้ยแต่แต่ว่าเครื่อง จี โอ แปดด้วยนี่ จี โอ แปดด้วยนี่คันนี้
ถามซื้ออีกวันนี้
ถามสื่อแล้วเนาะ
ขายไหมนี่ ขายบ่นี่ ถามซื้อบ่ซุ
เพิ่นดิเกียดเด้เพิ่นดิเกียดเวลาเพิ่นมาเบิ่งคลิป
บ่เว้าเล่นซื่อๆ
รถเพิ่นงามรถเพิ่นงาม ถามสื่อเพิ่นก็พูดแล้ว
กันรถเพิ่นงามหั่นล่ะจั่งถามซื้อเพิ่น
เพิ่นก็ขายเป็นล้านพุ่นแล้วป๋ามาดิป๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสี่ยท็อปเห็นรถคันใดก็อยากถามซื้อเบิดค่ะ
ไม่ ป๋า ขันยางขันยางไปกับบอกห่างไปนี่เพราะว่าเก็บเงินดอกนี่เหมือนเจ้งโต
<laughs>
นี่กันแล้ว ว่ามันอาเจียมาเก็บเงินดอก
ป๋า ป๋าแม่อยู่นี่เนาะ
ท่านนี่เครื่อง จี โอ แปดมันบ่
แม่เด้อครับ
เออ
รถคันนั้นก็นู่นล่ะค่ะทำงานเหมือนกัน
จี โอแปดนี่ไงสุดยอดเลย
เอามาจากที่ทำงานเลย
ตัวตัวตึงทีมงานเลยเป็นไหม ผมต้องออกตัวไป
นี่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 
พี่เขางานเยอะค่ะ
วันนี้
ต้อง ต้องซื้อฮิตาชิ
เป็นไงครับ
เออ
เป็นหอยหลังก็ไม่
อยากได้แบบจวดจ้าดค่ะ ก็เลยไปมัดจำอยู่ที่บางนาไว้ฮิตาชิคันหนึ่ง
ขี้ต่ำเลย
จำใจต้องขายออกค่ะ ทั้งสองคันเลย
มันว่าหลงเขาอ่ะ
คันสีเหลืองคือคันเมื่อคืนนี้
เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวไหม ขี้ต่ำกับว่าขางเลยต่ำเลย
อีกคันหนึ่งค่ะ คันนี้ แต่พี่เขาใช้งานก่อน งานเยอะค่ะ
แรงแรงอยู่ครับแรงอยู่ นี่นี่ แรงดี งั้นเขาอ่ะ บัวงั้นเดียว ได้เรื่องที่หรอ แม่นสามร้อยห้าสิบ
ขายดินนี่เที่ยวละร้อยนะคะ
นั่นสามสี่
ได้ราคาดีมากเลย
บ้านไฟว่าแต่
เขาก็วิ่งเขาจะวิ่งบัวนี่ล่ะทางเดียวกับพูด
เสียงแต่ก็เป็นตาหักเลย เออมาเจอสภาพรถคันนี้ ไฟฟ้าเต็มมันมาเนี่ย
ใส่
คันเร่งไฟฟ้ามันมาเนี่ย
นี่บ่
อ่า
บ่มีไฟฟ้า
ตัดออกแล้วเด็ก
เอามันบ่มีไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
คันเร่งมันเป็นไฟฟ้าว่าเป็นแต่ที่แรก
บ่ดิ
เด้
มันเป็นสายแต่แต่แต่ไหนดิแม่นนะสาย
ถ้าไหนเห็นบ่ แต่บอกเซลิน้อยยังกับมีไฟเขายืนบ่
บ่บ่รู้คือกันแต่ว่า ลองเบิ่งวิวเลยล่ะ
อ๋อ
เอาว้าว ไม่มีรั่วซึมเลยนะคะ
เทโบหวานอยู่ครับพวก ยังไม่เบาอยู่บางตัวเบาก็เลยลูก
เครื่องยังแห้งๆอยู่เลย
คิวนี่
ถ่ายให้ดูตอนทำงานเลยนะคะ
ไม่สายใช่ไหม
ดู ยังเร็วเหมือนเดิมค่ะ คันนี้ Kobelco sk045
แกเลย รับโป๊ะโป๊ะโป๊ะ นี่คนงานไทย
สภาพยังดีๆอยู่นะคะ หายากค่ะสภาพแบบนี้
ไป
เดี๋ยวลองลองกดกดลอง แห้งดีเหรอเครื่องเบาไหม
พี่ยังเราไม่ยังปั๊มน้ำหมดนะ
ฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวยังปั๊มน้ำหมด
บอบอบอเดิมเดิม เดิมเดิม
แต่เบิ่งเวลามันกินอะไร
เดิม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 คนเหรียญคอนโทรลนี่คือดอก
เนี่ยเขาจะว่าไม่ใช่สปริงเนี่ย
ใส่ดินเยอะมากนะ
ใส่แบบเครื่องมันดี
ลงโพนขายลงโพนรถละสี่ร้อยห้าร้อย
เอา
นี่ลงไปเรียนอะไร
เอายังไป
ห้าร้อย
เอายังไป
แล้วก็ลงลงไปหรอกเอาเนี่ยเรา
โคน
แม่แม่นะ
โคน เอาไปผสมปุ๋ย
แม่ครับลงปุ๋ยก็ไก่ครับ
เออ บ้าเสียงเครื่องไง ขึ้นนิ่มในใจแต่ว่า
ลูกน้องนายากเหรอพี่แย่
เขาแก้ว่าญาติลูกน้องเป็นไข่มันได้ถอดสายพานหรอ
มือเศร้าดิฝนเนาะ
ไปซื้อ
ฝนตกน้อยๆอยู่
ฟังดูเสียงเครื่องค่ะ
ซื้อมา
เสียงนิ่มดีนะ
ลองใส่ฝาขางไปยังพันไปยัง
ไม่ใช่สิมาเจอนี้หรอก
ล่างออกสวยๆงดงามเลยเลย
เออนี่มันน้ำมันยังอะไรวะของเกียร์ป่ะ
พอมันย่อยออกจากสายแล้วเนี่ยเสียครับบางลงมา
ได้เลยว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตาไก่เปลี่ยนเป็นสายเมื่อแล้วบ่มีตาไก่เลยเด้ ตาไก่ยังอยู่ส่วนไหน
มาสายนี่
ว่า
นี่ไงเครื่องมันอยู่ทางนี้
แม่งเด้
ต้องเอาไปล้างออกค่ะ
เขาว่านี่ไม่เป็นล่าง เขาว่า
เนี่ยเขาเอิ้นว่ารถมันบ่หนักปั๊ม ขันเครื่องบ่หนักปั๊มมันมันมันเป็นอะไรคันเร่งไฟฟ้า
เดิมๆเลยนะคันนี้ หาสภาพแบบนี้ยากค่ะ
แต่ยังว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้าเว้ย มันเป็นคันเร่งไฟฟ้าคนบ่ฮู้จักกันเด้อคันเร่งไฟฟ้ามันครบเบิดเนี่ยแหละ
นานๆทีจะได้เจอนะ ตัวดงตัวเดินก็ยังแน่นอยู่
น่าจะคล้ายๆคันเร่งไฟฟ้านะ น่าจะ น่าจะ
เข้ามาลึกอยู่นะคะนี่ ประมาณเกือบจะกิโลนึงอะเข้ามาด้านในนี้ ขนาดโทรถามกันตลอดทางยังไม่ไม่ค่อยมาถึงเลยค่ะ
ท่อไอเสียรั่วหลายจุด
ยังงงๆอยู่ มันอยู่ลึกมากเลย
ท่อไอเสียรั่วหลายจุด อาจจะเป็นคันเร่งสายหรือวัน เร่งสาย โอ้ลมดีลมดี ลมใบพัดดี โอเคอยู่ เราลงไปดูปั๊ม
อ่าโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ